แล้วก็มีน้องทากที่ต้องคอยระมัดระวังนะครับ
เด็ดอะ
ปลาลิมปลาลิม
โอ้โห
อ่าหวานไปแล้วครับมาโต้กระแสน้ำขึ้นไปนะครับ กระแสน้ำแรง <laughs> โอ้โห ไปแล้ว โอ้ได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 ้
ใจน่ะจ้า
ได้เฮ็ดก็
<laughs>
ได้อย่างห้อง
นะเดี๋ยวแม่จะไปตอดแห่นี่นะฝ่ายนี่นะน้ำคุณจันหม้อ
อ่ะแล้วได้นอ ไป ไป
ไปเหรอ
กี่โมงบ่ายโมงกี่ข้าวกันเนาะ
ไป
เออเห็นเข้าแล้วจะไป
เดี๋ยวบ่ายโมงเรามาหา
เออ
ดูเดี๋ยวได้ไปตอดแห
โอเค
หน้าฝ่ายเขาดีน้ำนอง
ป่ะ
อันนี้ขี่รถมาแบบไปว่าแม่บอกว่าแม่ได้ป๋า
ใช่
ปลาลิมกับหอยขมเจ้าธรรมชาติเนาะช่วงหน้าฝนเจ้าพอดีน้าวินเปิ่น เอาป่าตรงหนองห้าน ที่น้ำขังอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามาข้ามก็ไม่ได้บอกเขาสักกรรมเจ้าวันนี้เขาก็เลยมา คือแม่พรแม่พรมาสำรวจทำรอบอ่ะกระเจ้ามาต้องมาเตี้ยกลัวไปได้
อ่ะ
ได้เฉยเลยเจ้าปลาลิมเดี๋ยวไปดูเนาะ ไป
ไปดูผลงานคนเฒ่าคนแก่หน่อย
เจ้า
ช่วงนี้ต้องระวังทากนิดนึงนะครับ
หากมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้า
เพราะว่าที่ไหนมีทากที่นั่นอุดมสมบูรณ์
อ่า
ปราศจากสารพิษ
ไป มารุ่นกันว่ายายพรได้อย่างพอง ตอนแรกจะมาตัวยายพรละ คนเฒ่าเก่าเนาะคนเฒ่าคนแก่โบราณเพิ่นจะแบบ ปวดไปได้กะมันต้องมาเตื้อยังไม่ต้องมาอ่ะ
ครับ
สรุปได้เฉย
ป่ะ หน้าฝน ก็จะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ แล้วก็มีน้องทากที่ต้องคอยระมัดระวังนะครับ
พ่อแม่ปิ๊กบ้านมาได้ก็เจอทากปวดต่อไป
<laughs> เราจะโดนไหมเนาะลุ้นอีกที นี่คือสวนของน้าไทยน้าวินนะครับญาติญาติกัน
โอ้ กำลังเคลียร์พื้นที่ปลูกใหม่เจ้า
ครับ ช่วงนี้อาจจะปล่อยคลิปไม่ตรงเวลาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ต้องยุ่งอยู่กับห้องครัวใหม่เนาะ ครับ
พามาชมธรรมชาติสวยงามบ้านเฮาเจ้าหลังฝนตก
ครับโอ้เสียงอึ่งเสียงกบหรือเปล่านะ
อึ้ง นวินนอนข้างนั้น
นี่นาวินก็เลี้ยงวัวนะครับ
นั่นอึ้งกะ
โอ้ อึ่งเลยเนี่ย
นวิน
เส้นทางใช้ได้ ได้ไหม นี่รั้วบ้านๆนะครับ อ่ะ
เดี๋ยวปิดให้นวินตัว
เดี๋ยววัวจะออกเนาะ
มัวจะออกรองเท้าบูทกับภาษาอีกแล้ว
ทำไมไม่เตรียมรองเท้ามาดีๆล่ะ
สายเราต้อง มีถาดหรือเปล่า
เสียวอยู่
โอ้ไปตั้งพุ่นมาได้น่ะ ไปหายายพรหน่อยก็ได้เหรอไรพุ่นอ่ะ
โอ้ดอกแค
งามๆเลยเจ้า อืมเปิดเอาไปยัดไส้ แล้วก็ทอด กินปิ้งก็ได้ ดอกแคงามๆนี่โอ้
ว้าว
เออยายพรได้อย่างพ่อง
โอ้แม่มาแล้วอะ แม่สวัสดีครับ ได้ยังพ่อง
อู้
โอ้มีนะเนี่ย โอ้ทำไปเล่นไปนะเนี่ยโอ้ใหญ่
ยายพร
โอ้
ปลา
ปลาสะเด็ดอะ
ปลาหลิมปลาหลิม
ปลาสลากอย่า
ปลาสลัดเอาไว้แปลงปลาล่าเนาะ
อ่าน่ะ
นี่นี่นี่โอ้ยายพรแม่พรเก่งกันนะเนี่ย
ปลาลิ้ม
ได้
หอยโขมเดี๋ยวไปสมทบหอยนะใคร
ครับ
ปู
ปูปูนา
ได้ปูอีก โอ้จะได้เรามาช้าหน่อยเนาะ
ได้สี่ตัวเอาแค่สอง
เป็นยัง
ได้ปูสองตัวปลาช่อนนี่ก็คือไซส์กำลังดีเนาะ
เจ้า
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
หอยโขม ก็ดอก
ลุงยี่มาตั้งแต่ตอนแรกก็ดีเนาะ
ไป แม่อุทัยจนไปตอดแหฝ่ายเดี๋ยวเขาไปตุ้ยไทยแหมหลอมเจ้าช่วงบ่ายนี้
ครับ อ่ะก็ถือว่าผลงานของคุณแม่นะ
เดี๋ยวเอานี่ไปกับแม่ไปแวะสวน
ได้ได้ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เอา
อ่ะเก็บผลงานนะครับแม่พรมาคนเดียวใช้เดียวนะ
ปลาตัวนี้ขังก็ได้นะ
ครับ
เอาไปแม่ไปยังไงปลาสลัด
อ๋อ ไม่ได้อะไรก็ดีเนาะมันมีก้างแล้วเหมือนปลาสะเด็ด
ปลาสลัด
ปลาสะเด็ดนี่ก้างเนี่ย
เอาไว้แป่งปนที่อื่นไปแป่งปลาห้าเนาะแม่เนาะปลาน้อยก็มีปลาซิวนี่
นี่
ปลาขาว
ซิวแต่น้ำพริกลำ
นี่ โอ้ปลาขาวปลาซิวปลาน้อย เอาไปขังขังมดอะกะขังแยกอะ
ปลาปลาซิวเหลือกเอาไว้ให้แม่ครับ
นี่
ไปเยียคนเดียว
บ้านๆเลยเนาะ วิถีคนเฒ่าคนแก่ในอดีตนะครับ
แม่น
คุณแม่ก็ยังแข็งแรงไงเนี่ยใช้สวิงหานะครับ แป๊บเดียวเองเนาะ
แม่น
เรามาช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร
อืมแม่ว่ามันต้องมาเตือกลัวไปได้วะ
ครับ แล้วปรากฏว่าได้เฉย
แม่ปู
<laughs> นี่ได้ปูอีกสองตัว
ปูนี่ขังก็ ไปยังเนาะ
ครับ
ไปเราเก็บ วัตถุดิบจากแม่ไปขังที่บ้าน
เนี่ยดอกเนี่ยเอา
ไหนเป็นยังโอเคได้สามตัวเออสามดอก
ครับ
สามสามลำ
ไป
แม่น้ำแม่ลายเนี่ย
ไปก่อน
น้องก็ได้นะ
น้ำนองเนาะ
น่าจะมีป่าอะไรมา
เอามือถือไปที่ไหน
แม่ไปสวนไหน
ส่วนช่วย ที่อยากช่วย
โอ้เป็นตามาตุ้ยปกรณ์เยพร
หันภาษา
<laughs> มีแว่นตาด้วยนะ
เยพรนี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกกันไหมเนาะ
แข็งแรงอยู่เนี่ยครับ อ่ะ
เจ็ดสิบหกละเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ยไป
เดี๋ยวป้าไปขังให้แม่กันเนาะ ครับ โอ้
มนต์เสน่ห์หน้าฝนเจ้า
จัดทีมไปหาปลากันแล้วเนาะ
เจ้าเมื่อกี้ไปหอยายพรได้ป่าก็คือ ตอนนี้น้ำน้อง
ครับ
อาจจะมีปลาในแม่น้ำแม่ลายเนาะเจ้าเราก็พากันมากับ น้าไทยกับพี่มุ้ยเนาะ
ครับ
มาแอลพอป่า
ลองดูว่าจะมีไหมเพราะว่าช่วงนี้น้ำหลากเนาะ
โอ้ไข่เลี้ยงกบ
โอ้
โอ้เบิ่งกันมาเจ้าเอาป่า
เลี้ยงกบไว้ตรงนี้ด้วย
มีกบยังงามเนาะตอนนี้เนาะบรรยากาศดี
ครับ
พอกบยังตรงนู้นนี่นี่แหน
บ่อกบอยู่ตรงนี้นะครับนี่แต่ว่าเป้าหมายเราไปหาปลาธรรมชาติกันก่อน
หาปลา น้ำไม่ลายก่อน
ครับไม่ได้หาปลานานมากละ ไปเลยดีกว่า
เลือกนะ โอ้
เอาแล้ว
หูเนาะโอ้น้ำแห้งเนี่ยต้องตอด
โอ้น้ำแรง
น้ำแรงนี่แบบต้องตื้อแล้วเนาะแน่เนาะ
โอ
น้ำแห้
ตอดให้เนาะ
้
งทำไป น้ำแห้งมาหันปลา
เอาละน้ำแรงครับ
โอ้
ส่งมา
โอ้โห
โอ้ป่าคุณจ๋าคุณนะ
เรียงไหวไหม
หันปลาแล้วว่ะหันปลาแล้วว่ะตื่นเต้นเจ้า
ท่านโซคนท่าน
ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้โห
อ่ะหวานไปแล้วครับมา ลองดู
ลงน้ำกัน
มาลุ้นไปด้วยกันนะครับกับการหาปลาช่วงน้ำหลากนะครับเนี่ย
ส่งฝั่งนี้จัง
อยู่หาง
ระวังเนอะ
ได้กะเปิ่นไปบ่อย
โอ้โหโห
เปียงอกก็ไปมาแล้วไปมุ้ย
<laughs> ระวังมือถือดีๆนะ
เจอกันไม่วะ
เจอกับไม่
ละ โอ้โอ้โอ้
มันหันละกามันนักคนน่ะ
โอ้น้ำ เชี่ยวใช้ได้ครับแต่ว่า พอลงไปได้อยู่นะ
มามาเลย
ครับ
ลงไม่ได้
ข้ามนี่นะเบียร์ สบาย
โอ้โห
ไอเดชปลาเขาไปเปียงโอ๊กเขายังไปมาแล้ว
ครับ
มันจะลอกขึ้นไปบนสายเราน่ะเนาะ
เราก็จะ โต้กระแสน้ำขึ้นไปนะครับ อือ
ต้องแหลองขึ้นไป
ครับ
ลองดูปลาจะขึ้นกอ
ดูดูกระแสน้ำอือ
ได้ก่อน
ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ
ทีมงานแล้วล่ะ
ปึ๊บ ทีมงานเราอ่ะตาม ผู้เชี่ยวชาญไปนะ
แค่ของแค่ของ
จะมีข้องเอาไว้เก็บปลาแล้วก็มีแหหวานนะครับ
โอ้น้ำ เอวอยากหน่อยเนาะ
นี่ ผู้หญิงหว่านแหนะครับ
ไม่ตื่น เป้าไหลลักลัก
<laughs> อ่ะ
แห้ง
ตามไป
ก็กันก็กัน
เราจะโต้กระแสน้ำเข้าไปที่ฝายนะครับ จุดสิ้นสุดของเราในวันนี้
ป่ามอนจะมีหรือเปล่าเนาะ
ครับ
สมัยก่อนบ้านเฮาป่ามอนไม่น่าจะ
ครับ
มาละ
อ่ะหวานแล้วนุ่น โอ้
แอบขวาไปเลย
มีไหมเนาะอ่ะ
ตาย
ยัง
ยังคือปลาเลย เดี๋ยว มันกลัวแก
<laughs>
มันกลัว
เวลาใจเย็นๆครับเกมเพิ่งเริ่ม เอาละ
ฮะ อ๋อ
โอ้โห อ่ะ
เอาบอ
กระแสน้ำใช้ได้ครับ มีไหมเนา
มันไปมีป่า
มีกะลามะพร้าว <laughs> ไป ไป โอ้ผืนนี้มีสิทธิ์ผืนนี้มีสิทธิ์ หรือเปล่า
ตึก
อ๋อยัง ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบไม่รีบครับมา มีเชี่ยวครับ ได้ได้ โอ้ เดินดีๆลองลื่นนะโน่ กระแส กระแสน้ำแรง อืม โอ้โหโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว
ฝนตกก็ยังได้น้องว่าได้อะไรได้ ทำได้แล้ว
อ่ะได้เหรอได้เหรออ่ะ ส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณแล้วนะไทย โอ้โห
ปลาปีเหลือง
ปลาปีกเหลือง ได้แล้วได้แล้ว
ได้เนี่ย ได้เนี่ยตัว
อ่าเดี๋ยวเขาดูนะครับ ได้แล้วปลาปีกเหลือง โอ้โห เหมือนกันเนาะ
ใหญ่ใหญ่
ปลาปีกเหลืองครับได้แล้ว อ่า
โอ้โอ้นี่ตัว
อ่ามีมีมี เดี๋ยวเขาดูนะครับ โอ้โห ครับ ได้ได้ ปลาปีกเหลือง <laughs>
ฮะ
อ่าดีแล้ว
อันนี้ อันนี้ปลาปีก
ท่าน
ปีกแดงฮะ
ทำไปได้
ปลาปีกแดง
ตัว
อ่าฝั่งนู้นก็ได้ละ
ได้เจ็บได้เจ็บนะ
อ๋อยังยังยัง
โอ้โอ้นี่ก็ได้ฮะ
อ่า
โอ้นี่ได้หลายตัวเฮ้ย
นาไทยหมานนาไทยหมาน
ห้าแล้วเนาะ ปลาสีเหลือง
โอ้โล
โอ
ป้ลาขาว
พ่อได้หลายเฮ้ย
ได้หลายได้หลาย
ไหนอุ้ยอ่ะกำนี้ได้หลายเฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
โอ้แดงไม่เนี่ยตัว
โอ้ นาไทยหมานนาไทยหมาน
อันนี้น้ำอุ่นน่ะไหลลงมานี่ไม่ใช่เนาะ
ครับ
ไปต่อที่กำน่ะ
โอ้ได้อีกแล้วครับนี่เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
โอ้ปลาปีกเหลือง
ไปแล้ว <laughs> ครับ
หกตัว เนาะ ยังมีอยู่นะ หันยังมีอยู่
อ่ามีอยู่มีอยู่
ต้องงมอ่ะเบีย
ต้องงมเนาะ
ถ้าหลากขึ้นมันรุด ไม่ใช่
ทานนี่ก็หา
น้ำไหนเนาะ
ครับ
มันมาก็น้ำ
เออนั่น
บ่อน้ำ
แน่แน่เนี่ย
แร่ น้ำโป่งไหลลงนี่
มันจะนอนนี่เนาะเออ
ครับ ตรงนี้กระแสน้ำอุ่นกระทบกัน
กว่าที่ซบตัวมันจะมี
โอ้โหไม่ธรรมดา
เดินรอ นี่ไหนเห็นแซ่บแห่ เดี๋ยวกันเนอะจับกันเนอะ
ครับ
จักลองจักพอ
อ่าลองดูลองดู
ได้ได้
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ขี้เยื่อก็ได้ปลาก็ได้
<laughs> โอเคเซตแรกผ่านไป ครับ
รุ่นแหมหลอมมีอยู่กันน่ะมีป่ะ แตกตื่น
กว่าตรงวะ
<laughs>
มาติดตามค่อยๆค่อยๆไป
ใช่แล้ว ติดสอยห้อยตามกันไปครับ
ได้ปลาอย่างหลายชนิดเลยน้องกี่เดียว
ครับ
อันด้านไหนบอกกันนะ
ปลาปีกเหลืองปลาปีกแดง
ลงเลย สอง
ไปแล้วโอ้โห
กลางก่อ
แหกลางเป็นกินได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่อง
มันจะมีฝั่งโคตรนั่นน่ะ
นั่น
เอาแล้วเอาแล้ว เหมือนจะมีปรากฏเนาะนี่โซนนี้น้ำอุ่นนะครับ เพราะว่า ไหลมาจากโป่งน้ำร้อนนะ
ทักตึกอ่ะ
โอ้โซนนี้อุ่น
อืม นี่ก็มาเจอ
ปลา ปลาสร้อยเจอหรือยังแบบกี่
นี่นะครับ อ่ะงมก่อนงมก่อน
มาฟังเจ้ากำลังเริ่ม
ใช่เกมเพิ่งเริ่ม
กำลังเริ่มของมันแล้ว
หาปลาธรรมชาติกันนะครับ ฝนตกแบบนี้ น้ำจะขุ่น ปลาก็จะตาบอด <laughs> หรือเปล่า โอ้ได้ได้ได้อ่ะพี่มุ้ยดูหน่อย
ตัวใหญ่หรือเปล่า
ตัวใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวเขาโชว์หน่อยโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
<laughs>
ปลาปีกเหลือง
ปีกเหลือง
ขอบคุณครับปลาปีกเหลือง โอ้พี่มุ้ยก็ไม่ธรรมดาได้ละ
<laughs> ตัวเดียว
ครับ ไซส์กำลังกินเนาะ ครับ
หามือเจ้าน่าไม่ไร
ใช่
รอบนี้จัดทีมนะไทยเลย
อ่ะลองดูกระแสน้ำอุ่น
ตรงนี้น้ำอุ่นแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อมาอยู่ตรงอุ่นๆหูเนาะพี่นุ่นมุ้ยเนี่ยปวดละฮะ
โอ้ได้แล้วปลาครับปลาขาวปลาปีกเหลือง
เหลือง
ใช่ปีกเหลือง
ตัวใช้ได้กำลังดีเลยนั่นน่ะ
อืม
ได้แล้วครับครับ โอ้ตรงนี้ร้อน <laughs> ไม่ใช่อุ่นนะร้อนละ
น้ำใสๆไหลลง หอนหลำกาวิไทย
ใช่ ตรงนี้ร้อนละ
ยำแห่ไปมุยก่อนไป
เอาโอเคโอเคถอยก่อน เหยียบแผลเอาเอาติดละ ติดละ แป๊บหนึ่ง
เบียเบีย
เอาได้แล้วได้แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้นางเอกเขานี่หันหน้าหน้านางเอก
<laughs> พี่มุ้ย ตามมาติดติดละ เรายังเป็นแผนก เก็บรูปไปนะลุ้นอยู่หลังกล้องนะ
ลุ้น
อ่ะ
กูเสือพอชอบเก็บก้านเนาะ
เก็บประกาศเลยกะ
นี่นะ
ครับ
อืม
แล้วละไป
ปีนี้มันใครมี
อ๋อ
กูเสือนี่ส้มเลยทุกคน
ครับ
มีอะไร
อืม
น้ำแห้งไป เดี๋ยวไปล่นไฟของจ้า
ครับเดี๋ยวไปรุ่นที่ฝายเนาะ
นี่ของตัวแรกมุ้ยได้หนักอยู่นะอ้าว้
โอ้ โอ ได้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 โอ
ก็ได้ปุ๊บ้ก็ได้
นี่ไปครับเนี่ย
ปลาสีเหลืองเนี่ย
ปลาปีกเหลืองปลาปีกเหลือง ปลาปีกเหลืองนะครับ
นี่ค่ะปลาสีเหลืองเนาะมุ้ยเนาะ
เก็บเก็บเก็บ ครับ
โอ้ฝั่งนี้ก็ได้เจ้า
อ่ะเก็บ อ่ะฝั่งนู้นปลาปีกเหลือง
ได้เหมือนกัน
นี
นี่
่
อันนี้นางเอกเรามีสองคน
ใช่ คนนี้เป็นนางรองไปนะ
นั่งรอ ลืมเอามือมางมเลยไปเนาะให้ม่วน
ครับ โอ้โหเพลินๆครับวันนี้ครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ ป่ะ ไปต่อ ขึ้นข้างบนฝั่งก่อน ตามนาไทยไปครับ มือหว่านแหของเราในวันนี้ เดิน ลงนี้มาลุ้นกันอีกครับ
น้ำมันแรง
น้ำแรงเนาะ
จอดได้
น้ำค่อนข้างจะแรงจะเชี่ยว แล้วก็ ต้องมาลุ้นดูว่าปลาจะติดแหไหม
เออเออเออ
โอ้โหตรงนี้ตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ได้ไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้ยถึง
นู่นฝายอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ เดี๋ยว เราจะไปจุดสิ้นสุดที่ฝายนะแต่ตอนนี้ ระหว่างทางก็ หว่านกันก่อน ไปละอุ๊บ โอ้ โอ้โหโอ้
อ๋อข้ามน้ำ
ข้ามน้ำไปฝั่งนี้
ก็ได้
อึ๊บโอ้โหโอ้โห
ไปฝาย
ไปละ อึ๊บโอเค โอ้โหขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง นะ เรียงระวังนะ <laughs> รังท้ายเหรอ
ไม่ได้ยืนแล้ว โอ้เลิกกันเหรอ
นั่นนะระวังระวังระวังใจเย็น มา มา
ขอโทษน้ำเชียวน้ำลึกเฟิร์มได้เขามาขึ้นตัวเนี้ย
ใช่
ไป
โอเคขึ้นมาโอ้โห อึ๊บ
โอ้เปียละ
ไป <laughs>
มันรุ่นเห็ดหรอก
นี่หาอยู่หากินกันแบบนี้นะครับวิถีบ้านๆนะ
รุ่นปะโคตเจ้า
จะมีไหมเนาะครับ โอ้ธรรมชาติสวยๆความอุดมสมบูรณ์ที่ยังมีเห็นในปัจจุบัน
อาจจะเจอป่ากระโดดบ้านหน้าฝายเจ้า
ครับ
ลองไปรุ่นดู
ลุ้นหน้าไฟดีกว่าเนาะ อ่ะ ติดตามรับชมกันนะครับ หวานแล้ว อืม อ่ะลุ้นทางไหนดีน้าไทยหรือพี่มุ้ยดี
ยกแบ่ง แบ่งที่แบ่งที่
อ่ะ มีทิปลุ้นตรง น้าไทยแล้วกันนะโอ้ได้แล้วนี่นี่นี่
ได้แล้วค่ะ
ปลาปีกเหลืองสุดยอดปลาปีกเหลืองนะ อ่ะเข้าไปใกล้หน่อย สัมผัสแบบ ใกล้ชิด
ไม่ไงอันนี้ปลาเป็นเหลืองจ้ะ
อ่ะปลาปีกเหลืองกันเนาะเดี๋ยวขอดู ขอดูแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอ้ ได้แล้วอ่ะเก็บใส่ข้อง สวัสดีครับปลาปีกเหลืองนะที่เห็นในวันนี้ครับปลาปีกแดง พอได้เห็นบ้างนะ
มันทำหน้าขนักแก่ไปหน่อย
ครับวันนี้น้ำเยอะเนาะ
เยอะ
โอ้ติยู
ไหน
นี่ ใต้แหนี่ตัวเล็ก นี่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  ไออยู่
อ๋ออันนี้ปลาซิว
อ๋อปลาซิวโอ้ปลาซิวไซส์ใหญ่นะ
ปลาซิว
อ่ะได้ปลาซิวปลาซิวก็อร่อยเนาะไปแอปเนาะ ไปแอปไปหมก อ่ะ เดี๋ยวรู้ตรงหน้าฝายอีกรอบหนึ่ง แล้ว